Squad Channel ในวันนี้ครับ เช่นเคยครับ กับช่วงสรรหามาขับที่เดิมเลยครับผมกับ bangkhen Honda Car นะครับในวันนี้เราเองก็จะมารีวิวรถใหม่อีกหนึ่งคันครับผม Civic FE นะครับกับคำถามหลาย ๆ ท่านที่ถามมาว่า เฮ้ย Civic FE มีข่าวแว่ว ๆ มาว่าเฮ้ยจะมีตัว Hatchback ห้า ประตูเข้ามาจริงหรือไม่ แล้ว e:HEV เนี่ยของตัว FE เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง รวมไปจนถึง Accord Segment สอง ตัวนี้แตกต่างกันที่อะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยครับผม วันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่bangkhen Honda Car นะครับ และอีกครั้งหนึ่งครับกับหน่องครับผม แนะนำตัวอีกรอบหนึ่งครับผม
สวัสดีครับหน่องครับครูฝึกฮอนด้าบางเขนครับ
อ่าโอเคสำหรับเทปนี้นะฮะผมเองก็ยังคงอยากจะนำเสนอในส่วนของเจ้าตัวนี้เลย Civic FE ในส่วนของ Civic FE เนี่ยของเราเนี่ยมีกี่รุ่น
มีตั้งแต่เทอร์โบก่อน สอง รุ่น ครั้งแรกที่เปิดตัวเลยเนี่ยมันจะมีเทอร์โบ
ครับ
สาม รุ่น
อ่าฮะ
ยังไม่มี e:HEV
อ๋อครับ
ก็จะเป็น อี แอล อี แอล Plus แล้วก็ RS
อือฮึ อือฮึ
อ่าแต่ณปัจจุบันตอนนี้เหลือเทอร์โบแค่ สอง รุ่น แล้วก็ e:HEV สอง รุ่น
อ๋อ
ก็จะเป็นเทอร์โบ อี แอล กับ อี แอล Plus แล้วก็ e:HEV อี แอล Plus กับ RS
ครับ อือฮึตัวนี้นี่ถือว่าขายดีเหมือนตอนตัว Civic เอฟ ซี ไหม
ผมว่าพูดตรงๆไม่เท่า
ไม่เท่า
ผมว่าไม่เท่าอ่าแต่ก็ขายดีแหละคือขายดีในใน
<laughs> เออเออ
segment ของมัน
ครับผม
ในระบบของมันของ Civic เนี่ยขายดีอยู่แล้วแต่ว่าไม่เท่า
เออเออ ครับผม อือฮึจริงๆก็ขับสบายนะ
ไม่เท่า
ผมว่าจริงๆสบายกว่า ซี เอฟ ซี ตัวเก่าอีกอะ
อย่างผมยกตัวอย่างผมเป็นคนใช้ เอฟ ซี ตัวเก่ามาตัวเทอร์โบอย่างเงี้ยพอมาเจอตัวนี้ผมว่าดีกว่าเยอะดีกว่าดีกว่าทุกอย่างเลยดีกว่า
อ่ะครับผม อืม เยอะ อืมอืมอืม
แต่อาจจะเป็นด้วยที่เขาว่ากันว่า Civic จะต้องมีจุดบอดหนึ่งรุ่น
เออเออเออแต่ละรุ่นใช่ใช่ใช่
รุ่นเว้นรุ่น ใช่ ผมว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดของมันด้วยเหมือนกันเพราะรุ่นที่แล้วมันบูมมากแล้วรุ่นนี้มันก็เป็นแบบนี้
อ่าฮะ ครับ อ่า
หรืออาจจะเป็นเพราะอีกในมุมมองหนึ่งถ้าส่วนตัวเลยก็อาจจะเป็นเพราะว่ารุ่นเก่าที่มันขายดีมันขายด้วยพันแปดขายดี
อืม
ไม่ใช่พันห้าเทอร์โบนะที่ขายดี
อ๋อ
อ่าแล้วก็พอมาเป็นรุ่นนี้พอมันเป็นพันห้าเทอร์โบล้วนเนี่ยนักก่อนหน้านี้
ครับ
บางคนเขาอาจจะไม่ได้ชอบเทอร์โบก็เลยไม่เลือกก็มีแล้วพอมาเป็นไฮบริดกับเทอร์โบ
อืม อ๋อ อืม
ก็ต้องคนก็อยากได้เทอร์โบ RS อีกอ่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายปัจจัย
เออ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 อ๋อก็มันก็หลายหลายปัจจัยนะ
ใช่ครับใช่
<laughs> อยู่ที่ผู้บริโภคแล้วกัน
ใช่ครับ
นะฮะสำหรับในคันนี้เลยเนี่ยไหนขอ option หน่อยครับแต่ละคันแต่ละรุ่นแต่ละตัวเลยครับ
ครับ ง่ายๆเลยถ้า อี แอล Turbo นะครับรุ่นเริ่มเบาะผ้า
ครับผมครับ อืม
เบาะ manual
อืม
นะครับแต่ภายนอกอ่ะ อี แอล กับ อี แอล Plus สำหรับตัวเทอร์โบเหมือนกันหมดเลย
อืม ครับ อือฮึ
นะครับไม่ต่างกันเลย
ครับ
ต่างแค่เบาะหนังเบาะผ้าปรับมือปรับไฟฟ้า
อือฮึ ครับ
นะครับแล้วก็พับกระจก
อือ หือ
แค่นั้น
อืม
ต่างราคาต่างกันอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท
อือหือ
นะครับแล้วก็อาจจะมียิบย่อยบางอย่างที่ผมยังไม่ได้พูดนะครับแต่มันน้อยมากๆแล้วก็พอมาเป็น
อ่าครับผม อืม
eHEV EL Plus
ครับ
eHEV EL Plus กับ
plus ด้วยเหรอมี plus อีกเหรออ๋อ
ใช่กับ อี แอล Plus ที่เป็นเทอร์โบเนี่ย
อ่าฮะอ๋ออ่าครับครับ
อันเนี้ยเหมือนภายนอกเนี่ยก็แทบจะเหมือนกัน
อืม
สำหรับตัว body จะต่างกันที่ล้อล้อเทอร์โบจะเป็นขอบ
อืม
สิบหก
อือหือ
ล้อไฮบริดเนี่ยก็จะเป็นขอบ สิบเจ็ด
อืม
นะครับแล้วก็ไฟหน้าไฟหน้ารุ่นเทอร์โบจะเป็นโปรเจคเตอร์ทั้งคู่
ครับ
พอมาเป็น eHEV จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี แล้วเหมือนกับรุ่น
อ่าฮะ
RS
อ่าฮะ
นะครับแต่ไฟตัดหมอกมีเหมือนกันหมดตั้งแต่รุ่นเริ่มเลย อี แอลก็มี
ครับ อ่าฮะ
อ่าระบบ Honda Sensing ความปลอดภัยทุกอย่างมีเหมือนกันหมดนะครับแดชบอร์ดภายในเรื่องของวิทยุรุ่นอี
อืม ครับ
แอล กับ อี แอล Plus ก็จะเป็นทัชสกรีนเหมือนกันแต่ไซส์เล็กกว่านะครับแล้วพอเป็น
อ๋อครับ
อี แอล Plus จะได้จอวิทยุเนี่ยจอเดียวกับรุ่น RS เลยนะครับ
อ๋อครับผม
จะคุมได้เหมือนกัน แต่ว่าจอมาตรวัด
อืม
รุ่น สาม รุ่นล่างจะเหมือนกันก็คือ Turbo อี
อืม
แอล Turbo อี แอล Plus eHEV อี
อืม
แอล Plus
อืม
หน้าจอมาตรวัดเนี่ยเหมือนกัน
ครับ
ก็คือฝั่งหนึ่งเป็นเข็มอีกฝั่งหนึ่งเป็นดิจิตอล
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ถ้าเป็น RS เลยจะเป็น
อืม
Full Digital หมดเลย
โอเคอันนี้ก็คือในส่วนของ
อ่า
Civic FE
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว อย่างนี้ดีกว่าอยู่ๆอยากจะอยากมีความรู้เปลี่ยนเลยผมอยากรู้สองอย่าง
อ่า ครับ
คือพอตัว Civic FE เนี่ยออกมาแล้วเนี่ยแล้วบังเอิญว่าผ่านไปแค่แบบแป๊บเดียว Accord ออก
ครับ ครับ
ข้อแตกต่างระหว่าง Accord กับ FE มันต่างกันที่อะไรบ้างดีกว่าเพราะว่าใน segment ของตัว Civic FE เนี่ยผมมองว่าเป็นรถค่อนข้างใหญ่แล้วอ่ะ
ครับ ครับ
เออแต่พอ Accord ออกมาอีกทีนึงเนี่ยมันใหญ่กว่าแต่ว่าผมเห็นในสื่อเมืองนอกเนาะ
ครับ
ตัวนู้นน่ะค่อนข้างที่จะนิยมมากกว่าตัวนี้
อันนี้ถ้าถ้าในสื่อเมืองนอก
อืม
ผมว่ามันเป็นเรื่องราคา
อ่าครับ
ต่างประเทศเนี่ยราคารถมันไม่ค่อยหนีกัน
อือฮึ
ผมว่านั้นนั้น segment ถ้าไปดูราคากันจริงๆต่างประเทศเนี่ยมัน
ครับผม
up อีกนิดนึงมันได้ Accord แล้ว
นิดหน่อยอ่าใช่
มันก็ work กว่า
ครับ
นะครับแต่ถ้าในบ้านเราเนี่ยแน่นอนมันกระโดดเยอะมันสามแสนจากรุ่นท็อปเนี่ยล้านสองรุ่นเริ่ม
อ่าฮะ อ่า
Accord เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ
อ่าฮะ
ล้านห้า
ไม่มีอะไรเลยคือไม่มีอะไรบ้าง
คือ ไม่มีไฟไม่มีเซ็นเซอร์ไม่มีกล้องรอบคันอ่าแต่มี
อ่า
sensing ก็คือได้ body นั้นแต่ไม่ได้ option อะไรเลย
อ๋อครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ได้ body นั้นได้เครื่องนั้น
อืม
แค่นั้นเลย
อือฮึ
อ่าล้อก็เป็นล้อขอบสิบเจ็ด
อ๋อครับ
ไม่ใช่สิบแปดอย่างอันนี้ได้สิบแปด
อ่าครับ อะไรสิบแปดเลยอ่าโอเคนิดหน่อย
อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ รู้สึกว่างั้นเราจ่ายแค่เท่านี้ก็อาจจะโอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าไปเทียบกับท็อปกับท็อปเลยเนี่ย
อ่าฮะ ครับ อืม
มันก็กลายเป็นต่างกันหกแสนเพราะคันนั้นล้านแปดคันนี้ล้านสอง
อ๋อ อ่าฮะ
หกแสนมันก็เยอะไปหน่อยในในเมื่อเครื่องเป็นเครื่อง
ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่
segment เดียวกันเพราะเครื่องเป็น
ครับผม
สองพันไฮบริดเหมือนกันแต่แค่คันนั้นน่ะจะเคลมแรงม้ามาที่สองร้อยเจ็ดแรงม้า
อือฮึ
อันนี้เคลมแรงม้ามาที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าก็จะน้อยกว่ากันประมาณยี่สิบตัว
อืม ก็โดยตาม body เขานั่นแหละเพราะว่าเนาะไอ้นู่นมันหนักกว่า
ใช่ ใช่ครับมันก็ย้อนกลับมาเหมือน
เออใช่
City กับ เอช อาร์ วี
อ่าครับผม
อ่าเหมือนกันแต่ถ้าถามว่าด้วย
อือฮึ
body เนาะ
อืม
แล้วก็ทุกอย่างในช่วงล่างหรืออะไรตัวนั้น firm กว่าเยอะ คือบางทีถ้ายกขึ้นถ้าพี่ปั๊บยกขึ้นจะอาจจะเห็นว่าชิ้นส่วนมันอาจจะใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าทุกอย่าง
อ๋อ
แล้วก็ทำให้ช่วงล่างมันนั่งแล้วสบายแล้ว firm นิ่มกว่าแข็งแรงกว่าหมดเลย
อ่าฮะ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าถ้าถามผมผมก็ชอบ Civic เนาะเราก็คงมอง Civic ว่ากว่าใช่
อ่า ดูซิ่งหน่อยมันจะดูแบบเออวัยรุ่นนิดนึง
ใช่ครับประมาณนั้น
นะดูออกแนวสปอร์ตมากกว่าแต่อันนู้นก็คือจะแบบออกแนวหรูหราไปเลยซึ่ง segment ของ
ใช่ครับ ใช่
Accord มันก็เป็นอย่างนี้มันตั้งแต่แรกแหละเอาตรงแล้วเนาะ
ใช่ถูกต้อง
เออก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนผู้ใหญ่ใช้เหมาะกว่าอันนู้น
ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับใช่
เออประมาณนั้นแต่ว่าเอางี้ดีกว่า option ของสองตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเบื้องลึกกันอีกทีนึงในส่วนของภายนอกภายในอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเอาเป็นว่าทีละคันก่อน
ได้ได้เลยครับ ได้ครับ อ่าได้ได้
คันนี้นะครับในส่วนของภายนอกเป็นไงบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นเอารุ่นคันนี้เป็นรุ่น อาร์ เอส
อ่าครับผม
ซึ่งมันก็จะมี อี แอล Turbo อี
เออ
แอล Plus Turbo ซึ่งถ้าเป็นสองรุ่นนั้นไฟหน้ามันจะไม่ใช่
ครับผม ครับ
แอล อี ดี
อ่าฮะ
จะเป็นโปรเจคเตอร์ อย่างอันนี้จะเป็น
ครับ
แอล อี ดี เลยสำหรับรุ่น eHEV ทั้งสองรุ่น
ครับ
นะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เลยทุกรุ่น
ครับผม
อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยซื้อรุ่นไหนจะมีไม่มีต้องไปซื้อเพิ่มไม่ต้องไม่ต้องไปใส่
อืมอืม
Honda Accent
อ่าฮะ
สมมตินะครับได้มาหมดเลยกระจังหน้าอะไรพวกนี้หน้าตาเหมือนกันหมดเลยครับทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับแค่ไม่มี
ครับ ครับ
อาร์ เอส แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น
อ่าฮะ
eHEV จะมีกรอบสีฟ้าแบบนี้
อ่าโอเค
ที่ mark ตัว H นะครับสำหรับ
ครับผม
eHEV ถ้าเทอร์โบจะไม่มี
อือฮึ
นะครับแล้วก็ล้อเทอร์โบอย่างที่บอกจะเป็นล้อขอบ สิบหก อันนี้จะเป็นล้อขอบ
ครับ
สิบแปด
อืม
อ่าถ้าเป็น eHEV อี แอล Plus ก็จะเป็นล้อขอบ
ครับ
สิบเจ็ดอันนี้เป็นสิบแปด
ครับผม
เลย
อือฮึ
นะครับแล้วก็กระจกมองข้างครีบฉลามสปอยเลอร์หลังจะเป็นสีดำลูกค้าซื้อรถรุ่นอะไรจะเป็นสีดำหมดแต่คันนี้จะดูไม่ออกเพราะรถมันสีดำเหมือนกัน
อ่าฮะ ครับ อ่า
ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อรถสีขาวกระจกข้างครีบฉลามสปอยเลอร์หลังจะเป็นสีดำสำหรับรุ่น
อือฮึ
อาร์ เอส
ครับผม
นะครับแล้วก็มือเปิดประตูสำหรับรุ่นไฮบริดนะครับก็คือ eHEV เนี่ยจะเป็นสองสี
อ๋อ
สีดำ two-tone แบบนี้
อืมอืมอืมครับ
นะครับถ้าเป็นรุ่นเทอร์โบเนี่ยทั้งสองรุ่นก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ครับ
นะครับแบบนี้อ่ะ
อือฮึ
lane watch ตรงนี้ก็จะมีเฉพาะรุ่นไฮบริดก็คือรุ่น
อืม
eHEV
อือฮึ
ถ้ารุ่นเทอร์โบจะไม่มี lane watch นะครับผมนะสปอยเลอร์หลังอันนี้ก็
อ๋อครับผม โอเค
ducktail จะมีเฉพาะรุ่น อาร์ เอส
ครับ
ถ้ารุ่น อี แอล อี แอล Plus eHEV อี แอล Plus ไม่มี
อืม
อ่าแบบนี้นะครับผม
อือฮึ
ส่วนไฟท้ายเหมือนกันกันชนท้ายเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีท่อตรงนี้
ครับผม
ตรงนี้ที่ต่างก็คือจะมี อาร์ เอส อาร์ เอส จะมีท่อมาให้เลยแบบนี้
อ่าฮะ
มีเว้ามีรับท่อมาให้เลยแต่ถ้า
ครับ
eHEV อี แอล Plus หรือว่า Turbo อี แอล Plus Turbo อี
อืม
แอลจะไม่มี
อืม อ๋อ
จะปิดไปฟึบอ่าแบบนี้ใช่ครับ
อ๋อครับผมก็จะเป็นท่อไปทิ่มลงพื้นแทน
ใช่
อืมอืมอืม
คันนี้สังเกตจะมีเซ็นเซอร์แล้ว
ครับ
ไม่ใช่ไม่มีนะจากโรงงานไม่มีคันนี้ติดตั้งรอให้ลูกค้าแล้วเตรียมตัว
อ่าฮะ <chuckles> อ๋อคือโดยปกติจากศูนย์มาจะไม่มีเซ็นเซอร์นี้
ใช่ครับเซ็นเซอร์เนี่ยจริงๆแล้วลูกค้าบอกว่าเคยซื้อรถซิตี้มีเซ็นเซอร์บอกเลยไม่มี
อ่าฮะ
รถจากโรงงานไม่มีรุ่นไหนมีเซ็นเซอร์เลยสำหรับ
อืม
Honda แต่ก่อนแต่ณปัจจุบันจะมีอยู่สองรุ่นที่มีเซ็นเซอร์มาให้จากโรงงานก็คือ
ครับผม ครับ
Accord นะครับ แล้วก็ ซี อาร์ วี eHEV
อืม อืม
อ่า
จะเห็นชัดเลยเพราะว่าตัวเซ็นเซอร์มันจะมีปูดกับอันนู้น
สองรุ่น ใช่ครับอยู่พอดีกับ
ใช่ไหมที่มันจะเข้าแบบเข้าตัวกับกันชนเขาไปเลย
ใช่ครับแล้วก็รุ่น
อ่าฮะ
eHEV RS นะครับสำหรับรุ่นท็อปก็จะมีพับเบาะได้
ครับ อ่าครับผม
ถ้าเทอร์โบกับ eHEV อี แอล Plus จะพับเบาะไม่ได้
อ๋อ
อ่าอันนี้เราดึงจึ๊บมันจะยังไม่พับ เราต้องไปดึงจากข้างในอีกทีนึง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็แยกสองฝั่งได้แบบนี้
อ่าฮะอ๋อดึงเป็นสกึก
อ่าใครว่ารถเก๋งจะขนของไม่ได้อันนี้ทำได้
อืมอืม อืม
ครับยางอะไหล่จะไม่มีสำหรับรุ่น eHEV นะครับก็จะเหมือนกับ
ครับผม
เอช อาร์ วี เลย
อ่าฮะ
จะมีชุดปะยางฉุกเฉินให้มีช่องวางของแบบนี้
อ่าเหมือนกันอ่าครับผม
นะครับแต่ถ้ารุ่นเทอร์โบจะมี
อ่าโอเค
จะมียางอะไหล่นะครับอ่า
รุ่นเทอร์โบมียางอะไหล่ให้
ใช่อันนี้ครับ
อืมโอเคในส่วนของ
ใช่
kick sensor มีไหมครับอันนี้ไม่มี
ไม่มีครับอันนี้เป็น manual หมดเลยแต่แค่
อ๋อ
Civic รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีเหล็กค้ำบางอย่างที่ทำให้มันเด้งแบบนี้พอเรากดเปิดแล้วมันจะเด้งขึ้นเลยแบบนี้
ครับ อ๋อ
อ่าแต่จะบอกลูกค้าว่าบางท่านบอกว่ากดแล้วไม่เปิดกดแล้วไม่เปิดแจ้งลูกค้าตรงๆนะครับบางทีก็นิ้วสะกิดนิดนึงครับ
นี่เนี่ย
<laughs> นิดนึงครับถือถือว่าช่วยกันนะครับ <laughs> บางบางทีเนี่ยบางทีมันอาจจะกดแล้วไม่เปิดมี
ครับ
สมมติรุ่น อี แอล Plus เนี่ยเจอบ่อยจะเป็นรุ่น
อ่า
อี แอล Plus คือด้วยความที่รถมันไม่ได้มีสปอยเลอร์จากโรงงาน
ครับ อ่าฮะ
แล้วลูกค้าขอติดสปอยเลอร์เพิ่ม
อ่า
พูดกันตามตรงมันคือดัดแปลง
อ่าครับผม
อ่าแต่พอไม่เปิดปุ๊บลูกค้าก็ไม่พอใจ
อ่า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 เข้าใจ
มันก็เลยเข้ามาเคลมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีช่วงหนึ่งที่พี่ปั๊มได้เคยเห็นข่าวแต่ว่า
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
อาร์เอส
คือ
บางคันก็ไม่ขึ้นก็มี
อืม อืมคือจริงๆแล้วอ่ะมันมีวิธีแก้นะเพราะว่าเอ่อ
อืม
Honda เขาออกแบบมาให้แล้วในส่วนของข้อสปริงเออจริงๆแล้วมันไม่ต้องเคลมอะไรครับมันแค่ขยับข้อสปริงเฉยๆมันมี step
ครับ อ๋อให้มันดึงสอง step ใช่ไหม
ใช่ คือถ้าเกิดว่ารถที่ไม่มีสปอยเลอร์อ่ะมันก็จะไม่มีน้ำหนักอะเนาะ
อ่า ครับ
มันก็สามารถเปิดได้เลย แต่อย่างที่บอกแหละพอ add on สปอยเลอร์เข้าไปมันก็หนักขึ้น
ครับ
อ่าในวิธีแก้มันไปดึงข้างๆครับ แล้วก็ดึงกลับมา แต่เฉพาะคนที่เป็นนะ
อ่า
เออมันจะมีข้อล็อกอีกอันหนึ่งครับ แล้วก็ดึงขึ้นได้เลย
อ่า อ่าอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้
มันไม่ได้เสีย มันไม่ได้เสียแล้วมันไม่ได้พังครับ
ใช่หรือบอกลูกค้าว่านิดนึงครับกดแล้วก็เอานิ้วสะกิดนิดนึงครับ <laughs> นิดนิดเดียว
<laughs> หรือหรือถ้าเกิดไม่พอใจก็นี่เลยครับ เข้ามาที่ศูนย์ให้ที่ศูนย์เขาช่วยทำให้แป๊บเดียว
ได้ ได้
จริงๆแล้วอ่ะเออนะฮะอ่าโอเคในส่วนต่อเลยครับ
ครับ ได้เลยข้างในครับก็เป็นพับเบาะเมื่อกี้อย่างที่บอกพับได้นะครับเราก็ดึงเมื่อกี้เราดึงจากข้างในแล้วใช่ไหมเราก็ดึงตรงนี้ชึบ
ครับผม ครับ อืมอ่าเดี๋ยวผม
อ่าตรงนี้อาจจะไม่เห็นจะเปิดฝาท้ายก็จะมองทะลุไปเลยแบบนี้
รับฝั่งนู้น โอเค ครับ
อ่า
อ่า
จะทำได้เฉพาะรุ่น Civic eHEV RS เท่านั้น
ครับ
ถ้ารุ่น อี แอล Plus ไม่ได้
อือหือ
นะครับ Turbo อี แอล Plus อี แอล ไม่ได้
อือหือ
นะครับแบบนี้
โอเค
อ่า
นี่ก็คือในส่วนของด้านหลัง
ใช่ครับแล้วก็มี belt ทั้งหมดสามจุดมีที่วางแขน
ครับ
นะครับ
ครับผม
ตรงนี้ได้อ่าแบบนี้
อ่ามีที่วางแก้วอ่ะ
แล้วก็มีแอร์ตอนหลัง ช่องชาร์จไฟ แต่แอร์ตอนหลังเนี่ยจะมีให้เฉพาะรุ่น e:HEV เท่านั้น
ครับ
ถ้าเทอร์โบจะไม่มี นะครับ
อ๋อ
จะให้เฉพาะรุ่นไฮบริด
ฮะ
เริ่มสงสัยไหมว่าทำไมมันไม่ให้เทอร์โบเพราะว่าอย่างนี้ครับเรื่องของหลักการเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยมันต้องระบายความร้อน
เออทำไมอ่ะ
เวลามันทำงานมันร้อนมากๆ
อืม
มันต้องมีตัวระบายความร้อนรถ รถไฮบริดเนี่ยเขาถึงให้แอร์หลัง เพื่อปล่อยแอร์หลังเนี่ยเข้าไประบายความร้อนแบตเตอรี่ข้างใต้
อ๋อ โอเคเข้าใจได้
อ่าอย่างรถอย่างรถ Civic เนี่ยจะมีช่องอยู่ข้างใต้ตรงนี้
อ๋อครับเพื่อให้ลมมันเข้าไปผ่านเข้าไปหน่อย
จะมี เขาเขาจะมีมอเตอร์ดูดดูดอากาศเย็นเข้าไปแล้วก็ระบายความร้อนแบตเตอรี่
อ่าฮะ อ๋อ
แต่ถ้าอย่าง เอช อาร์ วี หรือ City มันจะอยู่ตรงนี้ จะเป็นช่องตรงนี้
อ๋อด้านข้างอ๋อ
บางทีลูกค้านั่งแล้วมีเสียงวืดตกใจเสียงอะไรไม่ต้องตกใจ
<chuckles>
มันคือเสียงลมมอเตอร์ที่มันดูดลมเย็นจากในรถเนี่ยเข้าไประบายความร้อนแบบ
ครับ อ๋อเออ
ครับ
ไม่ไม่มีความรู้เลยอันนี้
แต่รถเทอร์โบมันไม่มีเขาก็เลยไม่ได้ให้มา
อือหือ
อันนี้ลูกค้าบางคนบอกทำไมไม่ให้มันไม่เย็นไม่ไม่ร้อน จริง ๆ ด้วยหลักการอ่ะเขาต้องคิดเรื่องนี้เป็นหลักก่อน
อือหือ
อันนี้เอามาเพื่อระบายแบตเตอรี่ เหมือน City เหมือนกัน
อืม
City Turbo จะไม่มีแอร์หลัง แต่ถ้า
ครับ
City Hybrid ก็จะมีแอร์หลัง
อ่าฮะ
อ่าแบบนี้
อ๋อ โอเค
ใช่มีลูกค้าบางคนใช้งานไป เผลอเอาของไปวางขวางวางกั้นหรือขาวางกั้นเนี่ยครับพลาสติกไม่ได้แกะออกอย่างพวก City กับ
อืมอืม อือหือ อืมอืม
เอช อาร์ วี มันจะมีพลาสติกตรงนี้ด้วย
อ่าอ่าใช่
ไม่แกะออกใช้ใช้ไปแบตพังมีนะ
อ๋อเหรอ
แบตไม่ถึงขั้นพังอ่ะแต่ว่ามันขึ้นเตือนแบต
ครับ overheat
ใช่
อ่าฮะ
ก็เพราะว่าเขาไม่ได้แกะออกมันดูด
อือฮึ
อากาศเข้าไประบายไม่ได้
อ่าครับผม
อย่างเงี้ยก็ฝากเตือนลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ระวังตรงนี้นิดนึงครับใช่ประมาณนี้นะครับ
<laughs> โอเค
ตรงข้างหลังนี่ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว แต่ว่าใหญ่มากใหญ่แล้วแหละ
อืม ใหญ่ แต่ก็แต่ป๊อปมองว่ากลายเป็น
ครับ
เอช อาร์ วี อ่ะนั่งข้างหลังสบายกว่าปะอ๋อแต่ว่า headroom ของ เอช อาร์ วี มันค่อนข้างต่ำกว่า
ที่สบายกว่าเพราะว่ามันเป็นรถ segment กระเถิบไปอยู่ข้างบน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ใกล้ๆกับ เอส ยู วี
ครับ
รถประเภทนั้นน่ะมันจะนั่งสบายกว่าซีดานแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่าขามันยืดได้อันนู้นอ่ะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ใช่
เออเออ
ซีดานเนี่ยถ้ามันจะแปลกๆอยู่แล้ว ถ้าเรานั่งหลัง แต่ถ้านั่งหน้าจะสบาย
<laughs> สบายใช่ใช่ครับเออ
อ่านั่นแหละมันเขาไม่ได้อิงเรื่องนั่งหลังไว้เขาอิงเรื่องนั่งหน้าไว้มากกว่า
ครับ อ่าฮะ
แต่ถ้า เอส ยู วี เนี่ยเขาอิงทุกทุกที่นั่ง
อืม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 
ประมาณนี้
โอเค
นะครับ
ในส่วนของข้างหน้าบ้างครับ
ได้ครับ
เอ่อ ต้องขอโทษนะครับท่านผู้ชมครับ พอดีว่าจริงๆผม รู้สึกว่า เอฟ แอล ห้า จะนั่งสบายกว่า
<laughs> ไม่มีทางครับไม่มีทาง
<laughs> จริงไม่มีทางเลย
จากประสบการณ์ไม่มีทางครับ <laughs> ด้วยด้วยความชอบส่วนบุคคลนะครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็แน่นอนครับมันใหม่หมดเลย
อืม
นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยก็จะสรีระจริง ๆ แล้วก็ค่อนข้างโอบกระชับแล้ว
อืมครับ
นะครับในรุ่น RS ก็จะมีเบาะสองเลเวลก็คือเขาจะมีสองผ้าผ้าหนังกับผ้าหนังกับอยู่ตรงกลางคือกันลื่น
ครับ อือฮึ อืม
ถ้าเอาเบาะออกมันจะรู้สึกเลยว่ามันเหนียวกว่า
อือฮึ ครับ
เวลาเราเหวี่ยงเราขับอะไรมันจะไม่ลื่น
ครับ
นะครับคล้ายๆแบบรถสปอร์ตอะไรเงี้ยแต่ถ้า
อือฮึ
อี แอล พัด e:HEV อี แอล พัดลงไปเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังทั้งตัว
อือฮึ อือฮึ
นะครับแล้วก็ จะมีด้ายสีแดงสำหรับรุ่น อาร์ เอส เนี่ยเดินด้ายสีแดงเป็นคอนเซ็ปต์อยู่แล้วนะครับ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ อี แอล Plus eHEV อี แอล Plus ลงไป
ครับ อือฮึ
นะครับ จะต้องดูสีรถด้วยภายในจะเปลี่ยนสี
อืม อืม
อย่างอันเนี้ยมันจะดำหมดข้างบนข้างล่างมันดำหมดเลย
อาใช่ ใช่
แต่ถ้าเป็นรุ่น eHEV อี แอล Plus ลงไปเนี่ย ถ้าข้างนอกสีเข้มข้างในจะสีสว่าง เช่น
อือฮึ
สีเทาสีดำ
ครับ
ข้างในจะเป็นเบาะสีเบจ
อือฮึ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าข้างนอกสีขาวสีเงิน
อืม ครับ
ข้างในจะเป็นเบาะสีดำ
อ๋อ
อ่า เวลาลูกค้าซื้อรุ่นอื่นๆต้องคำนึงเรื่องนี้นิดนึงส่วนใหญ่พอเป็นรุ่นอื่นมาเลยจะไม่ค่อยมีนอกจากขาว
อือๆ ๆ อือฮึ
เพราะว่าพอซื้อดำเบาะมันจะเป็นเบจ
อ๋อ
ในแบบนี้ใช่
<chuckles> เออ ๆ ๆ ๆ ก็จริงนะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ก็ดีขึ้นเยอะครับ อย่างแต่ก่อนเนี่ยอย่างตอน
ครับ
เอฟ ซี เนี่ยพอเบาะเบจมันเบจไปหมดเลย
อือ ๆ ๆ ๆ
ทั้งคอนโซลทั้งอะไรเลย แต่เดี๋ยวนี้แค่เบาะอันเดียว
อือฮึ
ก็เลยไม่ต้องกังวลแล้วว่าตรงนี้จะเลอะตรงนั้นจะเลอะอะไรอย่างนี้ครับ
อือ ๆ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 
แล้วก็ อาร์ เอส ก็จะมีไฟ ambient light ที่ประตู
ครับผม
ตัวนี้คู่หน้านะครับ แล้วก็ไฟสองเท้าเป็นสีแดงมาจากโรงงาน
อือฮึ อ๋อ อืม มาจากโรงงาน
นะครับถ้าถามว่าติดเพิ่มรุ่นอื่นได้ไหมไม่มี
โอเค อือฮึ
นะครับ จะมีแค่ไฟสองเท้าที่เบิกของแท้ได้
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นสีขาวเท่านั้น
อ
นะคืรับ
ม
ไฟสองเท้าสีของแท้สีขาวเท่านั้นนะ
อะฮะ
ถ้าเป็นของเทียบก็จะมีสีฟ้าสีขาวสีแดงก็แล้วแต่ใช่ครับ
อาตามบนั้นไปอ๋อ โอเคแต่ว่าถ้าออกจากศูนย์มาเป็นสี
และ จะเป็นสีแดง
แดงอืม
ใช่ครับผม แต่ถ้าเป็นของติดตั้งเพิ่มเติมเป็น Modular Access จะเป็นสีขาว
ครับ อะฮะ
นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแป้นเท้าแป้นบังคับแบบสปอร์ตนะครับตามสไตล์
อาครับ
อาร์ เอส
ครับ
อันนี้ก็พวงมาลัยของ Civic นะครับแดชบอร์ดทั้งหมดอย่างที่บอกว่าทุกรุ่นจะเหมือนกันเลย
ครับ อืม
ไม่ต่างนะครับต่างที่จอกลางและจอมาตรวัดหลักๆนะครับจอวิทยุนั่นก็คือถ้าเป็นเทอร์โบสองรุ่นก็จะเป็นจอที่ขนาดไซส์เล็กกว่า
อือฮึ อ๋อครับ อือฮึ ครับ อะฮะ
แต่ถ้าจริงๆใช้งานได้เหมือนกัน Apple CarPlay อะไรได้เหมือนกันแต่ว่าไร้สายไม่ได้
ครับผม อือฮึ
อ่าถ้าเป็นจอแบบนี้ก็คือจอ eHEV สองรุ่นเนี่ยจะเป็นจอแบบนี้ก็สามารถใช้ Apple CarPlay หรือ Android Auto ไร้สายได้
อ๋อ
อ่าไอ้จริง Android Auto ไร้สายไม่ได้แต่มันมีวิธีทำตามเน็ตนะลองไปดู
อา ลองไปหาเอาใช่ไหม ในศูนย์ไม่ได้ทำ
<laughs> นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออ ต้องว่างี้ ในศูนย์ไม่ได้รับทำครับผม
ต้องบอกอย่างนี้ หน้าจอตรงมาตรวัดอย่างที่บอกตรงนี้มันเป็น
ครับผม
ที เอส ที
ครับ
all เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกดให้ดูอ่าแต่ถ้าเกิดว่ารุ่น
อืม
อี แอล Plus ลงไป
ครับ
จะเป็นฝั่งขวาเข็มฝั่งซ้ายจะเป็นดิจิตอลนะอันนั้นจอนั้นอ่ะใช้ตั้งแต่
อ๋อ
City Hybrid เอช อาร์ วี Hybrid
อ๋อ มามาดิ เหมือน เหมือนกันหมด
ใช่ใช้เหมือนกันหมดเลยนอกยกเว้น
อะฮะ
อาร์ เอส เท่านั้นที่จะใช้จอแบบนี้เป็น
อืม
Full Digital เลย
อ๋อ ครับผม
นะครับ ประมาณนี้ครับผม
สวยสวยจริง ๆ นะ
<laughs>
สำหรับ เอฟ อี ผ่านไป ไปดู Accord กันบ้างดีกว่า
ครับ ได้ครับผมครับอ่า
โอ้โฮ
คนละโลกเลยเห็นไหม
เออ ไม่เหมือนเลย
ใช่นั่งสบายกว่าเยอะ
ใช่ สบายกว่าด้วย
<laughs>
แล้วก็แบบดู ดูมันกว้างมาก ๆ เลยเนี่ย
ด้วยความที่พอเป็น Accord แพลตฟอร์มทุกอย่างมันใหญ่กว่ากันหมด
ครับ
นะครับ แล้วก็มันก็อิงกับสรีระทุกอย่างไม่ว่าจะเผื่อไว้ให้เราขับเอง หรือเผื่อเราเป็นคนนั่งมีคนขับนะครับ
ครับ
ก็สามารถจะทำได้หมดเลย จะเป็นผู้ขับขี่อย่างที่ผมบอก หรือว่าจะเป็นคนนั่งเนี่ยสบายหมด เครื่องเสียงให้ Bose เลยสำหรับรุ่นท็อปมี wireless charge
อืม
และที่พีคที่สุดที่เป็นจุดขายเลยนะของ
อา
Accord รุ่นนี้คือมี Google Built-in
ๆ ๆครับผม
ก็คือสามารถใช้
คืออะไรอ่ะ
Google Assistant ได้เลยในจอทุกอย่างเราควบคุมได้โดยใช้ Google Assistant เลยอ่าจะโหลดแอปอะไรอย่างเงี้ยวางได้เลยใช่ครับ
มาเต็มว่ะ เออว่ะมาเต็มว่ะ ซึ่งมันมันแตกต่างกับตัวนู้นเยอะมาก ก็เข้าใจแล้วแหละว่า
เต็มเต็ม
ทำไมราคามันถึงต่างกัน
ใช่ครับ
เนอะม่านสลูปไฟฟ้า
เปิดได้ครับเปิดได้ก็
อ๋อกระดกได้เหมือนกัน อย่างนี้ค่อยเข้าใจหน่อยว่าความคุ้มค่าของ Accord คืออะไร เพราะว่าจากที่เรามองเราก็มองว่า โอ้โห รถแม่งก็ทรงก็โคตรใหญ่อะ
ใช่
ขับก็น่าจะลำบาก แต่นี่ไม่ใช่นะครับ นี่คือการที่มันนั่งเสร็จปุ๊บแล้วเฮ้ย โอ้โห มันกว้างไปหมดเลยอะอีกแล้วครับกับกระแสไม่นานนี้ในโลกโซเชียลเหมือนกันว่า
ครับ
Civic FE อาจจะมีแฮชแบ็ก
ก็พูดตรง
อืม